สวัสดีครับ ผมอาจารย์สุริยานะครับ วันนี้ มาทำ ถัง เผาถ่านนะครับ ถังเผาถ่านทำน้ำส้มควันไม้นะครับ ถังซูเปอร์ นะครับ พอดี เพื่อนเห็น ผลงานก็เลยสั่งนะครับก็เลย ไปหาซื้อถังซื้ออะไรเตรียมอุปกรณ์จะทำถังเผาถ่านนะครับซูเปอร์น้ำส้มควันไม้นะครับ นี่นะครับ ก็เตรียม ท่อนะครับ เตรียมถังผมปาด ไปแล้วนะครับ ตรงนี้จะเป็น สำหรับควันออกนะครับ ตรงนี้นะครับสำหรับเป็นที่จุดไฟเผาถ่านนะครับ ไปเดี๋ยวจะไปซื้อเหล็กมาทำตะแกรงนะครับสำหรับ วางฟืนสำหรับเผาถ่านนะครับ เดี๋ยวจะไปซื้อเหล็ก แต่ตอนนี้ เรามาทำ จุลินทรีย์จากหน่อกล้วยก่อนนะครับ น้ำหมักจากหน่อกล้วยไปหา ผมไปหาไอ้ หน่อกล้วยมาแล้วแหละเป็นหน่อกล้วยน้ำว้านะครับหน่อกล้วยน้ำว้า ได้มา2 หน่อใช้ได้ประมาณ3 กิโลนะครับ นี่นะครับ นี่คือหน่อกล้วยน้ำว้านะครับ2 หน่อนะครับ2 หน่อเตรียมจะสับแล้ว เตรียมจะสับแล้วนะครับ ก็ส่วนประกอบก็จะมีนะครับ หน่อกล้วยน้ำว้านะครับ ยาวประมาณ1 เมตรนะครับ ต้นไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ ก็2 ต้นนะครับ ก็ได้ประมาณ3 กิโลนะครับ แล้วก็ กากน้ำตาลอย่างดีนะครับ ยี่ห้อเอโมลาดนะครับ นี่นะครับ1 กิโลนะครับ1 กิโล นะครับ แล้วก็ นมเปรี้ยวนะครับนมเปรี้ยวผมใช้เป็นของบีทาเก้นนะครับ1 ขวดนะครับ แล้วก็เมื่อเรา สับเสร็จแล้วนะครับ ก็จะผสม กากน้ำตาล1 กิโลนะครับ แล้วก็นมเปรี้ยว1 ขวดนะครับ แล้วก็ใส่น้ำ4 ลิตรนะครับ แล้วก็ เปิดคนทุกวันนะครับ ใช้เวลาหมักประมาณ15 วันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนในการทำนะครับ สับให้ละเอียดนะครับ2 หน่อเนี่ย สับทั้งต้นเลยนะครับสับทั้งต้นเลย ไม่ต้องละเอียดมากนะครับ สับเป็นตอนโคโลคิเอะ เห็นไหมครับสังเกตน้ำเยอะมาก เดี๋ยวมีดโต้มีดไม่ค่อยเข้านะ เปลี่ยนเป็นสปาร์ต้าครับ ดูในถังนี้ครับสับลงไปแล้ว ตอนนี้ก็สับเสร็จแล้วนะครับ นี่นะครับสองหน่อได้ประมาณนี้นะครับต่อไปเราก็จะใส่ นะครับ กากน้ำตาลนะครับกากน้ำตาล ตรงนี้ครับมันอาจจะย้อนแสงหน่อยแต่ผมจะย้ายที่ไปทางนู้น นะครับ ใส่หมดขวดนี้เลยนะครับแล้วก็เติมน้ำประมาณ4 ลิตรนะครับ โอเคตรงนี้สว่างแล้ว นี่สว่างแล้วนะครับ ต่อไปเราจะเติมกากน้ำตาลแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ1 ขวดนะครับ อากาศเย็นนะครับเทไม่ออก นะครับเริ่มเท เหนียวมากเลยนะครับ
บ่ตัวไว้เจ้าอยู่ไส
เติม นมเปรี้ยวครับ จุลินทรีย์นะครับ เดี๋ยวเราจะไปเอาน้ำมาเติมอีก4 ลิตรนะครับ ตอนนี้เติมน้ำเสร็จแล้วนะครับเติมน้ำเสร็จแล้ว เติมน้ำเสร็จแล้วต่อไปก็จะคนนะครับ นี่ครับ เราจะ ทิ้งไว้ประมาณ15 วันนะครับถึงจะเอามากรองใช้ นะครับอัตราการผสมนะครับ2 ช้อน นะครับ2 ช้อนโต๊ะต่อน้ำ20 ลิตรนะครับแต่กรองก่อนนะครับ เราจะคนอย่างนี้ทุกวันนะครับ15 วันเป็นการหมักนะครับจุลินทรีย์จากหน่อกล้วยนะครับ ได้ประมาณนี้นะครับ เก็บไว้ประมาณ15 วันนะครับ เดี๋ยวคนเสร็จแล้วเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็คนเสร็จแล้วนะครับคนเสร็จแล้ว นี่คนเสร็จแล้วนะครับ นี่นะครับ นี่ครับเรียบร้อยเลยนะครับผมก็ใช้ท่อนอ้อยนี่แหละคนนะครับ ก็ให้ ต้นกล้วยนะครับจมน้ำนะครับ ทิ้งไว้อีก15 วันนะครับมาดูผลงานต่อ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูผลงานการทำนะครับล็อกถังให้เรียบร้อยนะครับ เราเรียบร้อยครับอีก15วันเจอกันครับ เสร็จแล้วครับเดี๋ยวไปหา เหล็กมาทำ ถังเผาถ่านน้ำส้มควันไม้ก่อนนะครับ วันนี้วันที่ 20 มกรานะครับ64นะครับผม